องแรกนี้มาฟังประกาศกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ กรมอุตุออกประกาศ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก แผนที่แสดงพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักถึงหนักมาก สิบแปดนาฬิกาของคืนนี้ถึง สิบแปดนาฬิกามื้ออื่น พื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักสีเหลือง บริเวณพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน ตาก สุโขทัย กำแพงเพชร อุทัยธานี นครสวรรค์ ชัยนาท กาญจนบุรี สุพรรณบุรี ราชบุรี เพชรบุรี สระบุรี นครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร พังงา ภูเก็ต สุราษฎร์ธานี กระบี่ นครศรีธรรมราช ตรัง สตูล กรุงเทพมหานคร นนทบุรี ปทุมธานี นครปฐม สมุทรปราการ สมุทรสาคร สมุทรสงคราม พระนครศรีอยุธยา อ่างทอง และสิงห์บุรี ขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชน ที่อาศัยอยู่ในบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยดังกล่าว ระวังฝนตกหนัก ในคืนนี้ถึงมื้ออื่น สิบเอ็ดถึงสิบสอง ตุลาคม สิบแปดนาฬิกาของวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม ถึง สิบแปดนาฬิกาของวันที่ สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถ้าว่าอยากให้พลาดข่าวสารดีๆของช่อง อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสารเพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารได้ทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ